สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องหนุ่มนาโซ่
ยุบอยู่
โอ้มื้อนี้มาเฮ็ดยำสลัด โอ้ มีไก่ไก่น้ำสลัด
ขั้นแรกกินอันนี้ก่อน
ยังไงใส่เลย
มันบอกว่าว่าพี่ยาอันมาอยู่บอกอันบอกว่าเนาะ
เออ เราบ่ได้บอกกันไว้
ก็ได้โทรสั่งมา
เขาเอามาเพื่อเนาะ
อืมเราก็ได้เอามาเพื่อ เราก็มาเพื่อเรา
รวมญาติครับรวมญาติ
รอหมอทำไมหมอก็อยู่นี่พยาบาลหมออยู่นี่อยู่นี่หมดนี่หมดแล้ว พยาบาลก็อยู่นี่หมอก็อยู่นี่
ข้างนี้นะ
มันกักตัวกันอันนี้กักแต่ถ้ากักอันนี้มันมาไปพาไปหมดแล้ว
เออ
กระยุนนะท่านเด้แม่เห็นค่ะ
ทุกเด้ทุกซอยเผตัว เออ โอ้ย กินเบียร์น้อยๆนี่ทันได้มิ่งย้อน น้อยบ่ทันได้มิ่งหรอกยำสลัด กินมดคุ้ม น้องเอ้ยญาติเยอะ
แล้วละนี่ยำละนี่หิวละกินข้าวเมื่อกี้นี่
ใส่ไข่ใส่ไก่
เดี๋ยวมักไว้จะน้อยเดี๋ยวมันก็อันนั้นดอกคนเนาะไข่น้ำเด้อ
มันแก้ว แล้วก็มีนี่ครับเมนูกุ้งเต้น
แม่น้ำมันก็เอามา
โอ้ย อร่อยฮะ เชฟยืนยันต้องเชื่อ หมูย่างครับ หมูย่าง
เดี๋ยวปันกระจก
หมูย่าง
มันมีน้ำจิ้มมันน้ำได้อยู่ด้วยเหรอ
หมูย่างแกงกระเบาบ่เนี่ย
บอกแล้วหมูย่างตองนี่แหละเนาะ
มันบ่ดงตองบ่
อืม
พวกไปเลยน้องบ่เคยเห็นนำ
อันนี้นะผมซื้อไปจาก
ตัวประมาณเท่าไหร่นี่
อันนี้แปดร้อยว่ะพันห้าอันนี้
โอ้พันห้าแล้ว
เออแต่ถ้าซื้อจะจะประมาณเท่าขารู้เลยว่าชื่อไปจากเราประมาณตัวละสามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยสุดยอด
ยอดมากเลยครับ สองตัววันนี้
สองตัวครับกรอบๆฟังเสียง โอ้ย
ก็พัก
กรอบกระโจก
โอ้โห
อุ้ยเมียนะนี่กับเก็บไปแล้วครับ
โอ้หูหายไปแล้วครับหนึ่งข้าง
หมู กับวัตบาลเลยหนุ่มเลยหนุ่มก็มาถึงที่เอาเจ้าเนี่ย
กันถ่ายลบรถกัน
โซ่กระถินมาได้นี่นี่นี่
เออบ่ได้ดอกไปให้แค่เอา
เออมันยอมยอมแพ้ยอมแพ้
แม่กระถินอยู่นะ
อะ
ไม่ไอตัวท้ายตอกเอาเอา
เออ
สลากแล้วได้มือนี้นะแซ่
เรา
ไปไป
สาธุยายผู้ข้าปรุงสิ่งปรุงของปรุงอย่างให้มันงามนี่โอ้ผมได้ขายน้ำมูกเนี่ยยาย
ซักรูประบอกซักรูประบอกเลย
สักรูปเหรอ
นะครับ
โอ้ซักแล้วเนาะ
อายาย
ยาย
เอาเงียบเอาเอา
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้ยายหน่อยเออถ่ายรูปให้ยายหน่อย
โอ้มือนี้เงินล้นมือ
เอ
หนึ่งสองสาม
อ
หนึ่งสองสาม
จับจับจะจานเด้อใครน่ะจับเด้อ
หนึ่งสองสาม อ่า
ผู้ใดเป็นฝ่ายบัญชีเรียกไป
ให้จับจะจานใครไม่จับ
ยาย ยายยาย
ข้างขวาข้างขวา
ยายเราว่าพี่
ห้าร้อยรางวัลใหญ่ยายใส่เท่าใด
สอง
เพื่อความโปร่งใสใช่ไหม
มีหลักฐานมีหลักฐาน
หมอ เชียวหยอดไปแทงหาหน่อย
สาม
แสดงบัญชีนะพูดนะพูดนะ
แปด แปดหนึ่งหนึ่งหมื่นสอง
ลืมแล้ว
โอ้
หนึ่งหมื่นสองร้อยบาท
ใช่ไหม
เออ
หนึ่งร้อยสองบาทแล้ว
สองร้อยบาทยาย
สาธุได้ยายได้ หนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใหญ่ว่าสองร้อยห้าสิบแล้วไปจับสลากแล้วสิ
แปด เก้าร้อยเก้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้า
เพราะว่าเมื่อวานวันก่อนมันออกสองศูนย์ศูนย์สองมันวะ
หก เจ็ด แปด เก้าสิบหนึ่งหมื่นสองร้อยบาทอะ
สองร้อยโอเคไปมันเอาไปจับสลากยายวะ
อะยายไม่มีติดมือมานะยาย
ในเดินจับสลากต่อระยะ
ให้เราจับผู้แรก ให้เราจับผู้แรก
อย่ายกให้เลยอย่ายกให้เลยสวัสดีค่ะก่อนดิสวัสดีค่ะก่อนดิ
โอ้
สวัสดีค่ะก่อน
จับต่อเลยไหม
เออ
จับต่อเลยเนาะ จับบ่นี่จับ
ให้
จับเลยก็ได้เอา
บ่นี่หรือเพราะว่า จับเลยเอา เพราะว่าเขาสิเพราะว่า
จับเลยตัว
จับไปเลยจับ
ถามเลยจับสุดท้าย
มึงหาเมียมึง
บ่เป็นหยังบ่จับเลยบ่เป็นหยัง
จับเลยเอาเถอะนะ น้องมิ้นมาจับเร็ว
จะมาจังเฮ็ดก็ได้บ่ยากจะเครื่องหนึ่งก่อนเบย
ไปจากหน่อยก่อน
เอาเด็กหน่อยก่อนเอาเด็กหน่อยก่อน
เอาเด็กหน่อยก่อนบอก
เอาเด็กหน่อยก่อนนี่มันห่าวนี่มันอยากได้นี่เอาเด็กหน่อยก่อนฮะ
ดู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 กำปั่นดิกำปั่นจ้องเลยจ้องไปตากระพริบเลย
ของใครของใคร ไหนไหนมีนมามีน
ตัดไปตัดไปของเด็กๆนี่
ได้ของน้องมด
เดี๋ยวมาอยู่ข้างในหน่อยเรียกเข้ามาทินทิน
มีนมาตรงนี้ เอาเก้าอี้ออกหน่อยก่อน
ทินเอาเก้าอี้ให้ยายมานั่งมุมนี้หน่อย
ป้าได้แบงค์แดงผู้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ผู้
ทินทิน
อ่ะถ่ายรูปรับรับของถ่ายรูปรับของถ่ายรูปหน่อยโอเคโอเค
เอออยู่ได้โยโยโยคู่เลย
ไง
โอ้มันมาแรงเว้ย
เออ
มาตอมมาตอมมา
เด็กย่าด้วยนะเด็กย่าด้วยนะ
มาเราจับนะเราจับ
เออเอออย่างได้เงินเนาะเนาะ
ลุงหมานเบอร์สาม ประมาณยังไม่ให้จับ
เอา
จับเลยมันมันจะไปเรียงคิวกันเลยต้องจับเลยเออ
มาจับเลย ไม่เรียงคิวใช่ไหม
เออ
โอเคจับเลยจับเลย
มอบให้น้องมดมอบให้น้องมด เอาว่าจะให้เด็กจับก่อนไง
ไม่เป็นไรจับไปเลยตามคิว
จับไปเลย
จับไปเลยตามคิว
เออตามคิวเนาะ
ตามคิวมันจะเป็น
ตามขั้นมัน
เอาเงินห้าร้อยไปทำไง
เขาว่าสั่นละ
ยี่สิบเอ็ดของใครดูชื่อดิ
ในห้าสิบบาทได้เลยนะ
แม่จอย พี่แพท แม่จอยไม่ใช่เหรอ